ทุ่มเต็มตัวกับการจัดงานเปิดตลาดอาอุมอาอุมของนางเอกสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อที่ล่าสุดจัดเป็นครั้งที่2ที่ลานโปรโมชั่นชั้น1เซ็นทรัลลาดพร้าว ด้วยความที่ทุ่มเต็มที่ตื่นแต่เช้ามาดูแลการจัดงานบวกด้วยแฟนๆต่างมารอชมเจ้าของตลาดคนสวยก็ทำให้อากาศไม่ระบายอย่างเต็มที่ทำเอานางเอกสาวถึงกับเกือบจะวูบกลางวงสัมภาษณ์ทั้งนี้เจ้าตัวก็ได้เปิดใจถึงการจัดงานครั้งนี้พร้อมตอบถึงคอมเมนต์ดราม่าไว้ด้วยว่าเปิดตลาดเป็นครั้งที่2แล้วดีค่ะคนก็เยอะในพื้นที่ที่อาจจะไม่ได้ใหญ่มากก็ขอบคุณจริงๆที่มาก็ลุ้นอ้ำตื่นมาตั้งแต่ตี 5เพราะเรามีเวลาจัดร้านแค่5ชั่วโมงแค่นั้นเองเราก็ต้องตื่นมาให้กำลังใจทีมงานตอนตี 5จะเสร็จทันไหมก็พยายามดูทุกขั้นตอนที่ทำได้ รู้สึกยังไงบ้างกับ feedback ตลาดแตกก็ดีใจมากๆค่ะเราพยายามคัดร้านค้าที่แปลกใหม่เพิ่มขึ้นพยายามคัดให้ดีที่สุดค่ะที่นี่จะได้แค่60บูธแต่ที่อื่นก็อาจจะ100130 150ก็แล้วแต่คัดร้านยากมากเพราะครั้งแรกร้านอร่อยหมดเลยก็ทำใจยากมากที่จะคัดออกมีร้านที่จองล่วงหน้าเยอะทุกๆคนก็อยากมาอ้ำเข้าใจก็พยายามให้ทุกคนได้มาแต่ก็ขอเปลี่ยนใหม่บ้างเพื่อความหลากหลายไม่อยากให้ทุกคนมาแล้วเห็นว่าเป็นเมนูเดิมๆครั้งหน้าพื้นที่ต้องใหญ่ขึ้น เราก็พยายามหาที่ที่มันสวยๆแยกกันตามมุมเมืองต่างๆไม่อยากจัดใกล้ๆกันก็มีเตรียมไว้แล้วข้าขอในกรุงเทพก่อนข้าอยากดูพื้นที่ให้มันสวย และรองรับคนได้เยอะเพราะพื้นที่เล็กมันทำอะไรไม่สะดวกเราอยากมีโชว์ที่ยิ่งใหญ่แต่พอพื้นที่มันจำกัดก็ได้แค่นี้ส่วนทีมงานจริงเราเน้นเรื่องอาหารแต่ดาราอย่างพวกเราคือตัวแถมเข้ามาเป็นสีสัน แต่อ้ำอยากให้ร้านค้าประสบความสำเร็จมากกว่า หายเหนื่อยค่ะเราก็พยายามที่จะมาทุกวันแฟนๆที่มาก็อยากจะเจออ้ำใช่มั้งคะหัวเราะจริงๆแล้วเดือนหน้าเราอาจจะไม่มีการจัดพระจะเปิดสตูดิโอให้นักชิมอาหารคืออ้ำอยากให้คนทางบ้านมาขายในงานเราได้คนอาจจะคิดว่าเอาแต่ร้านดังๆมาร้านไม่ดังก็มาได้ถ้าคุณทำดีอาหารอร่อย และสวยงามสามารถมาได้จริงๆอ้ำมองว่าปีหนึ่งอยากจะจัดให้ได้ขั้นต่ำ9ครั้งมากสุดคง12ครั้งคือเดือนละครั้งแต่มันยากมากนะที่จะจัดแต่ละครั้งแต่อ้ำก็ไม่ได้มาเล่นๆใส่ใจมากเรามี happy hour ที่จะลดไป 10-15% เลยนะช่วงเวลาประมาณ6 โมงแล้วแต่วันลูกค้าก็จะได้รับประทานอาหารที่ถูก และแม่ค้าจะได้ขายของได้คล่องขึ้นด้วยอยากจะช่วยกันค่ะพอเราเปิดตลาดก็เจอแซะรวยแล้วยังมาเปิดตลาดเห็นค่ะแต่ก็แค่คนเดียวเนอะ แต่ไม่ได้รู้สึกอะไรเขาคงอยากจะพิมพ์ไปอย่างนั้นมั้งไม่โกรธหรอกค่ะอ้ำไม่ได้บอกว่ามีตังมากแต่ต่อให้คนเขามีตังเขาก็ยังทำงานอยู่ เพราะเรามีกำลังที่จะเปิดเราก็ยังทำงานต่อได้ค่ะเพื่อนๆก็มาช่วยเต็มที่ใช่อย่างมาตูมเตชินกับหนิงปณิตาเนี่ยขาดไม่ได้เลยเขามาช่วยทุกวัน อยากบอกอะไรคนที่อาจจะเข้าใจเราผิดไหมไม่อยากบอกอะไรเลยไม่ได้อ่านเลยตอนแรกๆอ่านอยู่แต่หลังๆไม่ได้อ่านเลยไม่มีเวลา ทำเพราะเป็นสิ่งที่รัก อ้ำเป็นคนชอบกินชื่ออ้ำเนี่ยมาจากตั้งแต่เด็กปากอ้ำตลอดทุกวันนี้กินบนเตียงมดกัดถ้าเห็นตามร่างกายคือมดกัดบนเตียงกินตลอดกินจนหลับตื่นมารู้ตัวอีกทีค่อยลุกมาแปรงฟันตี 3 ถึง 4 เพราะชอบกินเลยไม่รู้จะทำยังไง โดยในช่วงตลอดการสัมภาษณ์อั้มพัชราภาก็มีอาการอ่อนเพลีย และด้วยบรรยากาศที่ร้อนอบอ้าว เนื่องจากแฟนๆมารอเจอหน้าเธออย่างล้นหลามทำให้เจ้าตัวออกปากว่าร้อน และอ้ำหน้ามืด แต่ก็ยังแข็งใจพูดคุยเรื่องการเปิดตลาดนี้จนในช่วงท้ายยังถึงกับนั่งลงไปกลางวงสัมภาษณ์เลยทีเดียว แต่หลังจากจบการสัมภาษณ์ก็ได้เห็นอดีตหวานใจพกประธานวงศ์พรประภาที่กำลังถูกจับตามองว่ากลับมา return กัน หรือไม่เดินเข้ามาพูดคุยกันอยู่พักใหญ่ ก่อนที่อ้ำจะแยกตัวไปเดินชมตามบูธต่างๆในงาน